สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเสียงท่อ Akrapovic ปลาย 18 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆรถกันก่อนนะครับ นี่ครับรอบรถของเรา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ นี่เป็นรอบเดินเบานะครับ เป็นปลาย 18 นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองเบิ้ลสัก 3-4 พันรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เบิ้ลเยอะไม่ได้นะครับ เกรงใจคนแถวนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม